ครับ วันนี้มาบ้านขนมไทยยายเที่ยง มาดูยายเที่ยงทำขนม อันนี้ลูกสาวยายเที่ยง อันนี้คลุกแป้งจ้ะ อันนี้คลุกแป้งลำดับหนึ่งเลยคลุกแป้งก่อน คลุกแป้งเสร็จก็มาให้คุณยาย นี่ทำเป็นกลมๆเสร็จแล้วก็ห่อ แล้วก็ห่อ อันนี้เขาเรียกขนมใส่ไส้จ้ะ นี่ก็เตรียมนึ่งเตรียมขายได้เลย ก็ง่ายๆ ขนมไทยจ้ะเดี๋ยวนี้จะลืมกันหมดแล้วไปกินแต่ขนมอย่างอื่น ขนมไทยไม่กินกันเลย อันนี้ไส้มันจ้ะ แล้วก็คลุกแล้วก็ใส่ลงไปใส่ไส้เพิ่มไปอีกบ้านนี้ไม่ต้องห่วงค่ะ อิ่มเลยค่ะ จ้ะ ใช้ใบตองสองแผ่นห่อ คนห่อก็สวยนะคะ ดูคนห่อด้วยค่ะ
โอ้ยเฒ่าขึ้นสวยเนาะ
ต้องเยอะไม่เถ่าค่ะ เถ่าแบบสวยสวยแบบเถ่าค่ะ
ไม่อยากยิ้มอ่ะ
โอเค
ฟันปลอมจะหลุด
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้เอามานี่อันนี้สุกแล้วค่ะ อันนี้เตรียมขายแล้วค่ะ
สุกแล้ว
เตรียมขายได้แล้วค่ะอันนี้ลูกสาวคนเล็กค่ะ
ออเดอร์ในรถ ยังขายค่ะเลขเข้ามาเลขเข้ามาเลยค่ะ
อันนี้ค่ะ อันนี้ขนม
อันนี้ข้าวต้มค่ะข้าวต้มผัดค่ะ
ข้าวต้มค่ะข้าวต้มมัดอันนี้กล้วยที่ผ่าไปแล้ว อันนั้นข้าวเหนียว
อันนั้นอันนี้ถั่วดำนะคะ
นี่ถั่วดำที่จะใส่นะคะ อันนั้นข้าวเหนียวที่นึ่งเสร็จแล้วค่ะ
ไม่ใช่นึ่งค่ะผัดค่ะผัด
อ๋อผัดอะไรแล้วค่ะ
ค่ะผัดกับกะทิ
ค่ะ อันนี้ห่อแล้วนะคะ อันนี้ห่อเสร็จแล้วนะคะ อันนี้กำลังห่อค่ะ
ค่ะ ค่ะกำลังห่อ
ดูคนห่อค่ะ คุณยายเที่ยงค่ะ คุณยายเที่ยงคนนี้เป็นแม่ไม้ใจสู้นะคะ
ค่ะพูดไม่ได้ค่ะเดี๋ยวฟันปลอมหลุด
ค่ะ โอเคค่ะ นี่เสร็จแล้วก็เตรียมนึ่งได้เลยจ้ะ
ค่ะยังไม่สุกเลยนะคะตอนเย็นนะคะถึงจะสุก
ยังไม่สุกนะคะ ค่ะ ค่ะ คืออุปกรณ์ทำขนมไทยง่าย ๆ คืออยู่ตรงนี้นะจ๊ะ แม่เที่ยง ค่ะ อยู่ที่อำเภอโชคชัยจ้ะ วันนี้เรานำเสนอขนมไทยโชคชัยนะคะ อันนี้ออเดอร์เยอะแยะเลยค่ะ
ออเดอร์เยอะแยะ
อันนี้คือออเดอร์ค่ะ
กำลังจะไปส่งโรงพยาบาลวันนี้
ส่งหมดเลยนะคะ โรงพยาบาลก็ ที่ไหนก็สั่งได้ค่ะ ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ถ้าสั่งมาเราก็ไปไม่ได้เราก็ ไม่ไปค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เนี่ย
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ
เอาไม่กล้องหน้าล่ะ
เนี่ยกำลังทำว่าพรุ่งนี้